ภารกิจที่จะต้องทำเพิ่มเติมนะครับ คือเพิ่มยอดเช็คอินโดยตรงนะครับ หน้าเพจเพราะว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ติดผลการค้นหา ก็ใช้เฟซอวตารหรือว่าเพื่อนหรือเฟซตัวเองหลายบัญชีเนี่ยนะครับ เป็นหน้าม้าก็ไม่ผิดนะครับ ใครๆเขาก็ทำกันเพื่อกระตุ้นนะครับ 1เรื่องจุดเช็คอิน 2 ยอดไลค์ครับ จะเชิญมาถูกใจหรือจะโปรโมทอะไรก็แล้วแต่ให้มียอดไลค์เพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้มัน 80 ก็มีผลต่อ การค้นพบผลการค้นหา นะ ปัจจัยที่ 3 นะ พยายามใช้เป็นคอนเทนต์สื่อที่หลากหลาย ตอนนี้มันมีรูปภาพเยอะ ก็ใช้เป็นสื่อวิดีโอเพิ่มนะ แล้วก็เขียนคำบรรยาย ใส่ชื่อร้านตัวเองลงไปในคำบรรยายนะครับ ก็ช่วยผลการค้นหาเขาเรียก SEO ปัจจุบันนี้มันใช้หลักการ SEO นะครับ ไม่ใช่ว่าจะติดผลการค้นหาง่ายๆนะ เช็คอินหรือว่าเพจของเรา ทำให้ผู้คนค้นพบเจอเนี่ยนะครับ 3 อย่างนะครับ ภารกิจ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ เกือบลืมรีวิวด้วยนะ ทั้งรีวิวทั้งเช็คอินนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวสลับบัญชีไปอวตารนิดนึง สลับบัญชีแล้วก็เข้าไปในเพจของตนเองนะ ในที่นี้คือผมแชร์นะครับ ผมใช้เฟซบัญชีนี้แชร์เพจของคุณเนี่ย มันก็จะโชว์ขึ้นมา เห็นไหมแชร์เพจทำให้เฟซอวตารและเฟซอื่นๆ สามารถเข้าถึงเพจได้อย่างรวดเร็ว ก็กดเข้าถึงเพจได้เลย ก็กดถูกใจนะครับ ต่อไป กด 3 จุดหน้าเพจ คือจะไปเช็คอินไงนะครับ 3 จุด แล้วเลือกหัวข้อเช็คอินจากตรงนี้แล้วโพสต์อะไรสักอย่างหนึ่ง หลังจากโพสต์เช็คอินเรียบร้อยแล้วก็เลื่อนกดตรงรีวิวนะครับ รีวิวให้กับเพจตนเอง หมายถึงใช้เฟซอวตารนะ ก็กดแนะนำ chill friendly นะครับ ก็ จานใหญ่ ครีเอทีฟนะครับ ก็ใส่เข้าไป พิมพ์นะครับ พิมพ์อวยตัวเองนะครับ ให้มันธรรมชาติเนียนๆ ก็กด นะครับ กดแชร์ได้เลยนะครับครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้ 5 ดาวและได้คะแนนผลการค้นหาเพิ่มเติมนะครับ ทั้งเช็คอินทั้งรีวิวนะครับ อย่าทำบ่อยทำแค่วันละครั้งก็เกินพอแล้วนะครับ ให้มีเช็คอินแบบไม่ซ้ำนะครับ ไม่ใช่คนเดียวเช็คอินหลายรอบไม่ได้ มันจะขึ้นแค่1คน ดังนั้นก็มีเฟซหลายบัญชีหรือใช้เฟซเพื่อน เฟซใครก็แล้วแต่ครับ ช่วยอวยผลักดันตนเอง ใครๆเขาก็ทำนะครับ ไม่ใช่เรื่องสตอ แต่มันเป็นเรื่องที่ควรทำเพราะเราเล่นอยู่กับระบบผลการค้นหา AI ต่างๆของ Facebook ครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ